เอาละครับ มาพบกับ CandyZ Channel กับเกม LoL Wild Rift วันนี้เรามาทำความรู้จักกับไอเทมกายภาพทั้งหมดกันเถอะ โดยไอเทมกายภาพนะครับ จะแบ่งได้ทั้งหมด 4 แบบในความคิดของผมนะ คือจะเป็นคลิมี 5 ชิ้น ดูดเลือดมี 3 ชิ้น เจาะเกราะมี 5 ชิ้น และอื่นๆอีก 3 ชิ้นนะครับ ไอเทมคลิมีอะไรบ้าง ก็มีอันนี้ อันนี้ อันนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ 5 ชิ้น นี่ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ด้วยนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้สิ เริ่มจากอันนี้สิ หนึ่งเจาะเกราะก็จะมีอันนี้ อันนี้ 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 แล้วก็อันนี้นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้สิ อันนี้นะครับ ต่อไปดูดเลือดก็จะมีอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันไหนอีก 3 ชิ้นโอเค ครบแล้ว แล้วที่เหลือก็คืออื่นๆ อย่างเช่น มาซามุเนะ Trinity Force แล้วก็เจ้านี่นะ เอาง่ายๆก็คือแบ่งออกเป็น 4 หมวดหมู่ย่อยของในกายภาพนะครับ เอาละต่อไปไปดู skill และ stat ของไอเทมกันเถอะ มาจากชิ้นแรกเลย Bloodthirster เพิ่มพลังโจมตี 65 แล้วก็ดูดเลือด 15% ไอ้ Bloodthirster เนี่ย เมื่อโจมตีกายภาพจะสร้างเกราะตามเลือดที่ดูดมานะ แล้วก็จะลดลงเรื่อยๆ เมื่อถึง 10 วิ จะหมดใน 10 วิ ต่อไป Star Shield ใช่ไหม Star Shield ใช่ไหม Static Shield นั่นแหละ อัตราคี25 เคลื่อนที่ 5 แล้วก็โจมตีเร็ว 35 นะ อันนี้เมื่อวิ่งจะสะสมชาร์จ เมื่อชาร์จเต็มจะโจมตีแล้วก็จะชิ่งไปศัตรู 5 เป้าหมาย สร้างความเสียหายเวทนะครับ ต่อไป Beard of the Ruined King เนี่ยพลังโจมตี 30 ความเร็วโจมตี 30% ดูดเลือด 10% แล้วเมื่อโจมตี จะสร้างความเสียหายกายภาพเท่ากับพลังชีวิตปัจจุบันของศัตรู 6% แล้วก็ ถ้าเราตีครบ3ครั้งจะสร้างความเสียหายเวทแล้วก็ขโมย ความเร็วเคลื่อนที่ 25% นะครับ ต่อไป Rapid Fire Cannon อัตรา critical ความเร็วโจมตี 25 และ 35% ความเร็วเคลื่อนที่บวก 5% มันจะมี3ชิ้นนี้นะ ลืมบอกไปว่าจะมี3ชิ้นนี้ที่จะเป็นไอเทมแบบชาร์จ ก็คือวิ่งวิ่งวิ่งไปมันก็จะชาร์จ อันนี้ ก็คือถ้าตีแล้วจะชิ่ง5ตัว เป็นความเสียหายเวทนะ ตัวนี้ จะ เมื่อวิ่งจะยิงไกลขึ้น 120 หน่วย แต่ตัวตีใกล้จะตีไกลขึ้นแค่ 50 หน่วยนะ ต่อไป Lunar Hurricane ใช่ไหม อัตรา critical 25 ความเร็วโจมตี 45 ทำให้ตี2ตัวที่อยู่ใกล้ๆ แบบตีกระจายนะ ตัวที่โดนกระจายก็คือจะได้รับ 40% พลังโจมตีเท่านั้น จะโดนแค่ 40% นะ ต่อไป โยมุ Ghost Blade อันนี้เพิ่มพลังโจมตี 50 ลด cooldown 10 แล้วก็เจาะเกราะ 10 เวลาวิ่งจะสะสมใช่ไหม แล้วก็เมื่อตีครั้งถัดไป จะทำให้เราตีเร็วขึ้น 4 วิ อันนี้ Dust Blade of Dark Tar หรือเปล่า <laughs> ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วย พลังโจมตีบอก 50 ลด cooldown 10 เจาะเกราะ 15 ถ้าไม่ถูกพบตัวเป็นเวลา 1 วิ หรือว่าเราแอบพุ่มนั่นแหละ หรือว่าทำอะไรก็ได้ที่ฝั่งตรงข้ามไม่เห็นตัว มันจะการโจมตีครั้งถัดไปจะสร้างความเสียหาย 125 20 ถึง 125 และ slow 99% เป็นเวลา 0.25 วิ ตัวตีไกลจะไม่ slow นะครับ ตัวตีไกลจะ ตีไม่ติด slow อันนี้จะ เพิ่มความแรงคิ ขึ้น 30% Infinity Edge พลังโจมตี 25 เอ้ย 55 อัตราคิ 25 นะ Mortal Reminder ใช่ไหม บวกพลังโจมตี 45 แล้วก็ลดเกราะ 35% นะครับ เจาะเกราะ 35% นั่นแหละ Black Clover หรือเปล่า หรือว่า Black Clover Black Clover ใช่ไหม Black Clover บวก 20% cooldown บวกเลือด 350 ทางโจมตี 30 เมื่อสร้างความเสียหายจะติด stack กับฝั่งตรงข้ามลดเกราะ ครั้งละ 4% สูงสุด 24% แล้ว เมื่อเราฆ่าศัตรู เมื่อเราโจมตีศัตรูจะเพิ่มความเร็วของเรา 20 หน่วย เมื่อฆ่าศัตรูได้จะเพิ่ม 60 หน่วย แต่จะไม่ทับซ้อนกันนะ มานามูเนะอันนี้ข้ามไปก่อน เพราะ skill มันยุ่งยากมาก Trinity Force เพิ่มพลังชีวิต 200 พลังโจมตี 20 ความเร็วโจมตี 40 มานา 300 แล้วก็ cooldown 20 นะครับ ความเร็วเคลื่อนที่บวก 5% ด้วย การโจมตีครั้งถัดไป จะสร้างความเสียหายเท่ากับ 200% ของพลังโจมตีพื้นฐานนะ ก็คือ เป็นพลังโจมตีจากตัวฮีโร่ไม่นับของบวกขึ้น 200% นั่นแหละ อีก skill หนึ่งเหมือน Black Clover อันเมื่อกี้ก็คือเมื่อตี จะเพิ่มความเร็ว 20 หน่วย ถ้าฆ่าได้จะเพิ่ม 60 หน่วย ไม่สามารถ stack พร้อมกันได้นะ ไอเทมต่อไป Mail of อะไรสักอย่างนะ เห็นว่าดาบม่วงๆแล้วกันดาบม่วงเพิ่มพลังโจมตี 45 เพิ่มต้านเวท 35 ลด cooldown 10% แล้วก็ถ้าเราโดนเวททำให้เลือดต่ำกว่า 35% จะสร้างโล่กันเวทขึ้นมา 5 วิ cooldown 90 วิ แล้ว เมื่อโล่นี้ทำงานเราจะโจมตีแรงขึ้น 30 หน่วย แล้วก็ดูดเลือด 10% นะ ทั้งกายภาพทั้งเวท เป็นเวลา 5 วิจนกว่าโล่หมดนะ ต่อไป Death Dance บวกเลือด 300 พลังโจมตี 35 แล้วก็ลด cooldown 10% ดูดเลือดกายภาพ 10% ทำให้ความเสียหายที่ได้รับถูกเปลี่ยนเป็นเลือดไหล 30% 3 วิ ถ้าเราโดนโจมตี 100 มันจะเปลี่ยน เป็นเราโดนโจมตี 70 และ ติดพิษ อีก 30 ภายใน 3 วิ ก็คือ ใน 3 วินั้นจะลดเรา 30 ไม่ได้หมายถึงวิละ 30 นะ หมายถึง 3 วิ 30 ก็คือวิละ 10 นั่นแหละ Phantom Dancer อัตราคีบวก 25% ความเร็วโจมตีบวก 35% บวกวิ่ง 5% เอฟเฟกต์คือเมื่อเราพลังชีวิตต่ำกว่า 35% จะได้รับโล่ 240 ถึง 590 ป้องกันความเสียหายเป็นเวลา 5 วิ cooldown 90 วิ ต่อไป อัมเบรลอะไรสักอย่าง <laughs> พลังโจมตีบวก 50 ลด cooldown บวก 10% เจาะเกราะ 10 อันนี้เมื่อเราโดนวอร์ดศัตรูมองเห็น จะทำให้ skill ทำงานโดยการทำให้วอร์ดรอบตัวหยุดทำงาน 8 วิ cooldown 60 วิ แล้วก็การโจมตีครั้งถัดไปจะสามารถทำลายวอร์ดได้ทันทีด้วย วันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้รับความรู้กันพอสมควรเลยใช่ไหมเอา <laughs> Shopee ไม่ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันครับ ไอเทมในเกมนี้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ถ้าเทียบกับ MOBA ในมือถือเกมอื่นๆ แต่ละอันจะมี signature ของตัวเองเนาะ ดังนั้นการออกไอเทมก็ควรจะพินิจพิจารณากันอย่างถี่ถ้วนกันด้วยนะครับ จะเป็นกันด้วยรวมกันเป็นก้วน โอเค ขอบคุณครับที่รับชมมาจนจบคลิป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็จะเป็นเวทมนต์ป้องกันแล้วก็รองเท้านะครับ ไม่รู้ว่าจะลงวันไหนก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ